พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ครับหนังสือหน้าสิบแปดนะครับบทสวดนมัสการพระรัตนตรัย นะโมน้อมนมัสการ จิตชื่นบานต่อพระควา ล้ำเลิศในโลกา ทรงพระภาเป็นอันงาม อรหันตากิเลสสมุจเฉทขาดจากกาม ไกลจากตัณหาสามโลกธรรมแปดประการ สัมมา สัมพุทธะตรัสเป็นพระ โพธิญาณ รู้ในชาติและกันดารเหตุเกิดทุกข์เป็นธรรมดา รู้ข้อ ปฏิบัติ ที่จะตัดซึ่งทุกขา ดับชาติและชรา พ้นมรณา ถึงนิพพาน อาหังอันว่าข้า เจตนานมัสการ พุทโธ ผู้เบิกบานผู้ตื่นแล้วพ้นจากภัย รู้รอบคุณและโทษสั่งสอนโปรดสัพพเวไนย ควรเราพึงเข้าใจ พระคุณท่านล้ำโลกา ข้าไหว้ คุณพระธรรม อันน้อมนำเกิดปัญญา ทรงไว้ ในเกศา ซึ่งความชอบประกอบการ สิ่งใด เป็นความผิด ไม่คบคิดเป็นใจพาล หนีร้อนผ่อนรำคาญหาความเย็นเป็นสุขใจ ชำระกองกิเลสให้สิ้นเสร็จพ้นทุกภัย ตัดบ่วงและห่วงใย เห็นจริงแน่ อนิจจา ผู้ใด ใครชิมรสเห็นปรากฏด้วยปัญญา เห็นแต่ อาตมา จำเพาะตัวที่ได้ทำ ปฏิบัติจึงเห็นจริงเป็นยอดยิ่งจะอุปถัมภ์ มีคุณอันเลิศล้ำความเย็นแท้ ไม่ร้อนใจ ทั้งกายวาจาจิตสุจริต ด้วยเลื่อมใส ความผิดสิ่งอันใด จะบังเกิดนั้นไม่มี พระธรรมอันล้ำเลิศย่อมประเสริฐเป็นวิธี ทางเอกข้ามโลกีพ้นจากชาตินิราศภัย นมัสการอริยสงฆ์ผู้ดำรง
พระ
วินัย พรหมจรรย์ท่านตั้งไว้ตามโอวาทศาสดา สี่คู่แปดพวกนั้นย่อมถือมั่นในสิกขา ปฏิบัติตามธรรมา บริสุทธิ์พ้นภัยรี อบรมประสมมาเพราะวาสนา ของท่านมี ควรเราจะยินดี ระลึกถึงนมัสการ อริย สาวกโก นชินโน พุทธาจารย์ สลัดตัดสงสารขาดห่วงใย ไม่ยินดี นับเนื่องเป็นเรื่องมา นับศาสนาพระชินสี จนถึงทุกวั งนี้เพราะท่านรักสั่งสอนมา แสดงแจ้งเหตุผลให้ปุถุชนมีศรัทธา เห็นจริงด้วยปัญญามีคุณแท้เป็นแน่ใจ ท่านนั้นเป็นแบบอย่างชี้หนทางให้เดินไป ทางธรรมทางวินัยทั้งทานศีลภาวนา สังโฆคุณดังนี้เราควรที่จะบูชา ระลึกถึงคุณขึ้นมา ยกมือไหว้ ไม่เสียที คุณพระรัตนตรัยจำใส่ใจ ให้จงดี ย่อมจะ จำเริญศีลสวัสดีล้นพ้นทุกข์เอ่ย